อีกหนึ่งที่ดินในเมืองนะครับที่หายากแล้วนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแบบนี้ที่สำคัญคือถ้าสนใจที่ดินตรงนี้ก็ไม่ต้องถมแล้วนะครับเพราะมันเสมอถนนเรียบร้อยแล้วเอาไปทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับพร้อม ครับทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วครับกับจิ๊บ ERA ครับและวันนี้ผมอยู่สโลกรัฐ 19/1 นะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้พามาดูบ้านนะครับแต่จะพามาดูที่ดินครับเป็นที่ดินใจกลางเมืองเนื้อที่ 47.1 ตารางวาด้วยกันอยู่ในซอยตรงนี้เองครับใกล้มากๆใครสนใจที่จะสร้างบ้านใครสนใจที่อยากได้ที่ดินตรงนี้ไว้ทำธุรกิจอะไรก็ตามเดี๋ยวตามผมมาดูที่นี้ไม่ควรพลาดครับ ผมเดินเข้ามาจากปากซอยนะครับแค่ 40 เมตรเท่านั้นก็เจอที่ดินเปล่าตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อน รถคันนี้นี่คือพอดีละแวกนี้เข้ามาฝากจอดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับทั้งหมดนะครับของเนื้อที่นี้ 47.1 ตารางวา โอ้โหเป็นที่ที่น่าสนใจมากๆในการสร้างบ้านนะครับ2ชั้นสัก1หลังนี่สบายๆเลยหรือใครจะทำเป็นอู่หรือใครจะทำเป็นโกดังเก็บของก็ได้เช่นเดียวกันครับทุกคนครับลองดูพิจารณาที่ดินนี้ดูนะครับ อีกหนึ่งที่ดินในเมืองนะครับที่หายากแล้วนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแบบนี้ที่สำคัญคือถ้าทุกคน สนใจที่ดินตรงนี้ก็ไม่ต้องถมแล้วนะครับเพราะมันเสมอถนนเรียบร้อยแล้วเอาไปทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมก่อสร้างเลยในราคาแค่เพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นเองครับ 47.1 ตารางวาใครสนใจที่ดินตรงนี้ก็ลองพิจารณากันดูครับ